สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับ s ไครต์ให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับพ่อท่านชูครับเป็นที่ระลึกง,งานผุพัสสีมาครับวัดเสาทงอำเภอหวัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชครับราคา200บาท ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับยิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระ o o มเบอร์โทร0994848787 0994848787ครับ กดติดตาม YouTube ล้านพระ .com เพจล้านพระ m f a เฟ b บ o k ล้านพระ .com กดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิ์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้าแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับพ่อท่านชูครับเป็นที่ระลึกงานผุกภาษีมาครับวัดเสาทุงอำเภอหวัวไจจังหวดหัดนครศรีธรรมราชรับราคา200บาทถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร099 484 8 8 8 7ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืม กดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ